มาแล้วครับกับ Mercedes-Benz SLK R หนึ่งเจ็ดสอง รถ roadster เปิดประทุนวันนี้เรามาพร้อมกับคัมภีร์ปั้น เราจะทำให้ดูว่าตั้งแต่ซื้อรถมือสองมานั้น คุณจะมีขั้นตอนทำอย่างไร จนรถคุณเสร็จสมบูรณ์พร้อมใช้งานฮะ
ในคลิปนี้มีรถในแบบ สอง คันนะเป็น SLK สองร้อย ปี สิบสาม ทั้งคู่สีบรอนซ์เบาะดำคันนั้นขายไปแล้ว อีกคันหนึ่งสีบรอนซ์เบาะแดงนะครับ พร้อมส่งสำหรับคนที่สนใจ อยากได้รถที่สมบูรณ์ผ่านการดูแลจากผมมาแล้ว เก็บงานเนี้ยบครบทุกจุด ไม่ต้องลุ้นไมล์แท้ ไม่ต้องไปลุ้นตัวถังพังเยอะไม่เยอะ ไม่ต้องลุ้นว่าซ่อมเยอะหรือเปล่า
SLK สองร้อย ปี สองพันสิบสาม วิ่งมาแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลผมเก็บงานมาให้ทั้งหมดนะฮะ รถสีบรอนซ์เบาะสีแดง กับราคาที่ผมเปลี่ยนยางโยโกฮาม่า วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ให้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท หรือคุณไม่เอายางผมนะฮะ ก็หักออกไป สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับเฮ้ย เรียกยาก เอาอย่างนี้ล้านสี่สองไปจับง่ายๆ ตอนซื้อรถมือสองนั้นเบื้องต้นเนี่ยเราจะมีการตรวจสภาพพยายามดูให้สีมันกลมกลืนกันทั้งคัน ไม่ใช่แก้มเฉดหนึ่งฝาโปร่งเฉดหนึ่งนะฮะ ซึ่งได้มีเล่าไปแล้วนะครับใน how to ซื้อ อาร์ หนึ่งเจ็ดสอง อย่างไรไม่ให้เจ็บเพียงแต่ว่าตัวกันชนหน้าหลังหรืออุปกรณ์พลาสติกต่างๆนั้นอาจจะมีอาการสีเพี้ยนได้หลังจากการใช้มาในระยะยาวทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับอู่สีผมยังไม่มีแนะนำนะครับต้องขออภัยด้วย และหลังเพื่อนๆได้รถมาแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Gen หนึ่ง Gen สอง หรือว่า เอส แอล ซี การซ่อมบำรุงการเก็บงานการดูแลต่างๆ สามารถดูคลิปนี้ได้ทั้งหมด อันดับแรกเลยก็คือการเข้าไปตรวจเช็คเครื่องเกียร์ช่วงล่าง และยังคงเข้าไปใช้บริการที่ ที เอ็ม เอส Benz Service ซอยโรงพยาบาลเจ้าพระยา ย่านปิ่นเกล้า
โดยปกติรถมือสองผมจะให้ช่างเขาตรวจเช็คความสมบูรณ์ทั้งหมดนะฮะไม่ว่าเครื่องเกียร์ช่วงล่าง โดยเฉพาะตัวเครื่องนั้นจะมีอยู่ สอง ตัวก็คือ เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo กับ เอ็ม สองเจ็ดสี่ ผมเคยทำคลิปไปแล้วไปดูคลิปเก่าได้ถึงความแตกต่าง แต่หลักๆก็คือเช็คดูว่าเครื่องทำงานสมบูรณ์ไหมเฟืองแอร์บัสโอเคไหมตัวเทอร์โบมีน้ำมันรั่วหรือเปล่าและอายุการใช้งานของพวกออยเครื่องออยเกียร์นั้นยังสมบูรณ์ดีหรือไม่นะฮะเสริมนิดนึงในส่วนของกล่องพังนะฮะเวลากล่องพังเนี่ยรถจะมีอาการสั่นบ้างสตาร์ทเงียบแล้วตัวพัดลมหม้อน้ำติดบ้างแต่ที่ใดๆก็ตามเนี่ยตัวหน้าจอจะโชว์ไฟรูปเครื่องถ้าเกิดเราเสียบคอมพิวเตอร์เพื่อเช็คสตาร์นั้นถ้าเกิดขึ้นโค้ดว่าเครื่องมีการ misfire อันนี้โดยมากจากประสบการณ์ช่างที่เล่าให้ผมฟังนะฮะจะเกิดจากไม่หัวเทียนก็คอยจุดระเบิดแต่เมื่อใดที่เครื่องสตาร์ฟ้องว่าคอยจุดระเบิดไม่ทำงานนั้นส่วนมากจะเป็นที่กล่องเพราะว่ากล่องนั้นเสียและไม่ได้สั่งให้เขาจุดระเบิดแต่โดยมากเวลาการไล่กล่องนั้นก็จะไล่ตั้งแต่หัวเทียนไปคอยก่อนสองตัวนี้ถ้าเกิดไม่หายก็ไปซ่อมกล่องหรือว่าเปลี่ยนกล่องใหม่เอาแทนซึ่งตัวคอยจุดระเบิดเนี่ยหัวหนึ่งไม่ได้แพงครับพันกว่าบาทส่วนช่วงล่างก็เช็คปีกนกต่างๆรวมไปถึงตัวโช้คอัพที่ตัว SLK นั้นจะมีอยู่สองเวอร์ชันคือออปชันที่เป็นโช้คอัพธรรมดากับออปชันที่เป็นโช้คอัพไฟฟ้า ก็ถ้าเป็นไฟฟ้าก็จะแพงหน่อยนะฮะ แต่อย่างไรก็ตามถ้าเกิดโช้คอัพเสียก็แนะนำให้เปลี่ยนเป็น Bilstein สีดำ บี สี่ นอกจากเพื่อนๆบางท่านถ้าจะเอาไปแต่งต่อ ก็ซ่อมช่วงล่างเสร็จแล้วบอกทางอู่ว่าโช้คไม่ต้องเดี๋ยวไปเปลี่ยนเป็นชุดโหลดแทน ซึ่งโดยรวมนั้น เอ็ม สองเจ็ดหนึ่ง Evo กับ เอ็ม สองเจ็ดสี่ นั้นค่าดูแลรักษาไม่ได้ยุ่งยากมากมายนัก ถ้าไม่จังหวะโดนอะไหล่แพงๆ อย่างพวกปั๊มแรงดันสูง กล่องที่เหลือนั้นราคาผมมองว่ารับได้หมดงบประมาณที่ควรจะเตรียมไว้เคยบอกไปแล้วครับว่ารถมือสองนั้นการซ่อมบำรุงเครื่องยนต์ช่วงล่างให้ตีกิโลละหนึ่งบาท แต่ เอส แอล เค ส่วนมากเป็นรถที่วิ่งไม่ได้เยอะมากนัก ดังนั้นกิโลละบาทนั้นอาจจะไม่พอนะฮะ ก็อยากจะให้เตรียมใจไว้สักแสนถึงแสนสี่เอาเรียกว่าชัวร์แล้วก็สบายใจมากกว่า ซึ่งเวลาเรา service รถมือสองมาแล้วนั้น ถ้าเกิดมีประวัติหรือว่าเราพอรู้ว่ารถเขาถ่ายน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์น้ำมันเฟืองท้ายมาเมื่อไหร่ แต่ถ้าเกิดไม่รู้นั้นอยากจะให้กัดฟัน reset ของเหลวออกไปใหม่ทั้งระบบ ซึ่งน้ำมันเกียร์ปกติถ้าเกิดรถใช้ทุกวันนะฮะประมาณ แปดหมื่น โล แต่ถ้าเกิดรถไม่ค่อยได้ใช้สไตล์รถ roadster แบบนี้นั้นทุกๆ สี่ ปีควรจะถ่ายทิ้งแล้วครับ
เปลี่ยนดีกว่าครับพี่เพราะว่ามันก็ สองหมื่นโลแต่มันสี่ปีแล้วไง
และในส่วนของหลังคาเปิดประทุนที่หลายๆท่านนั้นเป็นกังวล ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยดูเหมือนน่ากลัว แต่ไม่ได้น่ากลัวเลยครับ ผมทำคลิปเกี่ยวกับการซ่อมบำรุงหลังคาเปิดประทุนไปแล้ว กลับไปดูคลิปเก่าได้ แต่คลิปนี้เล่าให้ฟังสั้นๆครับ เพราะว่าคันนี้หลังคาเปิดประทุนอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆ เอาเป็นว่าสั้นๆนะฮะ ใครที่หลังคาเปิดประทุนนั้นเสีย มักจะเสียจากชุดโช้คอัพไฮดรอลิก ซึ่งจะมีสอง option ในการซ่อมบำรุงคือ หนึ่ง เข้าศูนย์แล้วเบิกใหม่เปลี่ยนสองนั้นอย่างอู่ ที เอ็ม เอส Benz Service ที่เราใช้บริการกันในครั้งนี้นั้น เขาจะถอดไปส่งโรงกลึงเฉพาะทางจะจัดการกลึงซ่อมบำรุงจุดรั่วซึมใหม่ทั้งหมด แล้วกลับมาประกอบไล่น้ำมันไฮดรอลิกใหม่ สุดท้ายเนี่ยจบอยู่ประมาณ ห้าหมื่น บาทบวกลบ และตัวปั๊มไฮดรอลิกนั้นช่างบอกว่าส่วนมากไม่ค่อยเจอเสียจะเสียจะมากก็เป็นจะโช้คอัพนะฮะ แต่ถ้าเกิดใครจังหวะเสียจริงๆเนี่ยสามารถหามือสองได้ราคาไม่กี่หมื่นบาททั้งนี้คำแนะนำอย่างยิ่งสำหรับคนที่มีหลังคาเปิดประทุนรุ่นใดก็ตามนะครับ หรือว่าพวก Panoramic Moonroof แล้วก็ Sunroof แนะนำให้เปิดอย่างน้อยอาทิตย์ละครั้ง สองครั้งก็เปิดบ่อยๆ ไม่ต้องกลัวมันเสียครับ เพราะว่าพวกนี้เนี่ยมันจะเสียตอนมันไม่ค่อยได้เปิดฮะ
ใช่ครับเนี่ยโช้คนี่คือโช้คหลังคาแล้วนะครับเพราะถ้าถ้าถ้าเราไม่เปิด
น้ำมันก็ไม่เลี้ยงแกน
ใช่สามเดือนเปิดทีปีหนึ่งเปิดทีรั่ว
เปิดทีเรียบร้อย
รั่วแน่นอน
อีกจุดหนึ่งที่จะเป็น pain point ของหลังคาเปิดประทุนหรือ cabriolet นั้น คือจะมีเสียงเอียดอาร์ตก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กบนหลังคา มีหลายจุดที่เราสามารถไล่ได้ไม่ว่าจะเป็นการเปลี่ยนพุก การขันยึดแน่นตัวสลักล็อกให้แน่นขึ้นเปลี่ยนแหวนรองแบกไลท์ต่างๆ แต่เสียงดังหลักๆเอียดอาร์ตของชุดหลังคานั้นจะมาจากขอบซีลยางทั้งระบบ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางร้านล้างรถบีคลีนกรุงเทพกรีฑานั้นมี service package อยู่ จะจัดการแง้มชุดเปิดประทุนขึ้นมาทั้งหมด ทำความสะอาดขอบยางทั้งระบบ ไล่รางน้ำทั้งเสา A และเสา C เพื่อป้องกันอาการน้ำรั่ว หลังจากทำความสะอาดทั้งระบบเสร็จแล้วก็จัดการลงตัว conditioner ของ Mercedes-Benz แท้เพื่อให้ยางนั้นคืนตัว ซึ่งน้ำยาตัวนี้ของ Mercedes-Benz เขาดีจริงๆ จากยางแห้งๆตายๆเนี่ยพอนวดลงไปทิ้งไว้สักวันสองวันนั้นยางเขากลับมาฟื้นฟูมีชีวิตชีวานุ่มขึ้น แต่ ไม่ได้มันไม่ได้เยิ้มเราใช้งานไปเนี่ยพวกคราบพวกฝุ่นต่างๆจะไม่มาเกาะไม่มาจับให้มันดูเครอะเกลอะกลางน่ารำคาญตานะฮะและหลังจากที่ผมทดสอบมาแล้วนั้นเสียงหลังคาเอียดอาร์ตนั้นเบาลงไป แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เรียกว่าเกือบหายสนิทกับแพ็กเกจที่ราคาเพียง สองพันห้าร้อย บาท ทั้งนี้ถ้าเกิดใครชอบ ดี ไอ วาย สามารถทำความสะอาดเองได้ แล้วก็เอาวัสลีนฮะ เอาวัสลีนเท่านั้นนะครับ ทาไปให้ทั่วๆ แล้วก็ทุกๆ สาม เดือนอาจจะต้องทำความสะอาด แล้วก็ลงวัสลีนใหม่ เนื่องจากวัสลีนนั้นอาจจะไม่ได้ถูกออกแบบมาให้ทายางหลังคาโดยเฉพาะ ดังนั้นมันจะมีอาการแห้ง แล้วก็จะมีอาการเก็บฝุ่นได้ และหายแล้วอีกนานเมื่อก่อนจะกลับมาเป็นใหม่
น่าจะประมาณสองสามเดือน อยู่ที่เราเปิดปิดบ่อยด้วยนะ ถ้าเราไม่ค่อยได้เปิดปิด
มันก็จะกลับมาเร็ว
ใช่
และแน่นอนครับกับรถที่เป็นเกียร์ตรงคอนโซลกลางนะฮะทุกๆคันเนี่ยสามารถปลดใส่เกียร์ว่างได้และมันจะมีปัญหาตรงคอพวงมาลัยที่จะเป็นคอมอเตอร์ไฟฟ้าซึ่งอาจจะมีอาการเสียหรือว่าเฟืองรูดได้ทุกๆคันนั้นผมจะแนะนำว่าให้เชิญช่างอ่านนะครับ วาย วาย เอ็ม บี Keymaker มาจัดการช่วยเรียกว่าบายพาสนะพี่อ่านนะอ่าช่วยบายพาสช่วยเรียกว่าเอานี่ง่ายๆก็เรียกว่าปลดคอพวงมาลัยนะครับพร้อมทั้งปลดเกียร์ว่างซึ่งสนนราคานั้นพี่อั๋นแกคิดทุกรุ่นที่เป็นเกียร์คอนโซลกลางนะเท่ากันหมดคือ สี่พันห้าร้อย บาทก็แนะนำว่าใครที่มีรถอยู่แล้วหรือว่าซื้อรถมือสองมานั้นหนึ่งในสิ่งที่จะต้องทำเลยสำหรับรุ่นที่เป็นเกียร์คอนโซลกลางเนี่ยให้ปลดคอซะให้เรียบร้อยเพื่อป้องกันปัญหาในอนาคตเพราะว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้ปลดนะครับวันนึงถ้าเกิดเฟืองมันรูดหรือว่ามอเตอร์มันเสียมันช็อตอะไรขึ้นมาสักอย่างด้วยอายุของเขาเนี่ยคุณจะสตาร์ทรถไม่ได้เพราะว่าพอเอากุญแจเสียบไปหมุนแล้วเนี่ยพวงมาลัยมันจะล็อกพอมันล็อกเนี่ยรถเหมือนกับมันไม่ไม่เต็มระบบจะสตาร์ทไม่ได้ขั้นดีหน่อยก็คือโทรตามพี่อั๋นมาแกช่วยปลดช่วยเปิดให้อันเนี้ยไม่เท่าไหร่แต่ถ้าเกิดขั้นเลวร้ายคือปลดไม่ได้เนี่ยต้องยกคอพวงมาลัยออกเพื่อจะรื้อชุดมอเตอร์ที่เสียออกมาด้วยนะฮะอันนี้เรียกว่างานใหญ่ต้องพึ่งอู่เลยแหละครับดังนั้นแล้วถ้าเกิดวันนี้ยังไม่เสียเปลี่ยนก่อนดีที่สุดครับ
แล้วตอนนี้ขอบพวงมาลัยก็ปลดล็อกเรียบร้อย ไม่ได้เสียบดอกกุญแจล้อหมุนได้
เปลี่ยนแล้วเนี่ยคุณยังได้ประโยชน์เพิ่มคือสามารถฉุกเฉินเนี่ยจอดซ้อนคันเข้าเกียร์ว่างดับเครื่องได้วิ่งไปซื้อของกลับมาแล้วก็สตาร์ทรถขับไปต่อได้ด้วยความสะดวก หนึ่งอาการสำหรับรถคันนี้นะครับก็คือตัวหน้าจอเรือนไมล์เรียกว่าเขาเรียกว่าจอด่างหรือว่าเสื่อมสภาพใครที่ดูรถมือสองนั้นไม่ต้องตกใจไปมันสามารถซ่อมแซมได้ นั่นแหละครับก็มาหาช่างโรจน์นะครับ Sound Maker ตรงรามอินทราให้แกช่วยรื้อแล้วก็จัดการซ่อมแซมตัวชุดจอเรือนไมล์ จริงๆแล้วเนี่ยใครที่ตามผมมาอยู่จะรู้ว่าพี่โรจน์จะเป็นมือหนึ่งนะในการทำจอ S-Class ดับเบิลยู สองสองหนึ่ง แล้วก็อีกหลายๆรุ่นใครที่มีปัญหาเรื่องจอเรือนไมล์จอด่างหรือว่าจอหลังจอ iDrive นะช่างโรจน์ทำได้หมดเลยราคาค่าเปลี่ยนตัวแผ่นด้านหน้านะครับสำหรับ SLK นะย้ำว่า SLK คือ ห กพันห้าร้อย บาท ใครที่เคยดูคลิปเก่าๆจะถามว่า อ้าว เฮ้ยทำไม สองสองหนึ่ง S Class ทำไมถูกกว่านั้น สี่ห้าพัน เพราะว่าอันนั้นเนี่ยแม้จะเป็นจอที่ใหญ่กว่า เพียงแต่ว่าการรื้อนะค่อนข้างง่ายไม่มีอะไรซับซ้อน แต่อันนี้เราต้องรื้อเรือนไมล์รื้อเข็มรื้อแผงวงจรอีกหลายๆชิ้นนะฮะต้องเรียกว่าเป็นความชำนาญเฉพาะตัว และช่างมีความรับผิดชอบสูงมากๆ จึงเป็นราคานี้นะคะแต่ถามผมมองว่าบอกเลยไม่ได้แพงครับ
ผลงานที่ได้ออกมาต้องบอกเลยครับว่าสวยกว่าเดิมด้วยนะ ของเดิมเนี่ยต่อให้เป็นรถใหม่ๆป้ายแดงเนี่ยพื้นมันก็ไม่ได้ดำสนิทขนาดนี้นะมันดำแต่มันดำไม่ลึกเท่านี้พอเราเปลี่ยนฟิล์มหน้าจอใหม่เนี่ยมันดำลึกกว่าเดิม ส่วนตัวผมมองว่าทำให้รถดูใหม่ขึ้นแล้วก็ดูทันสมัยขึ้น
ภายในนะครับตัวเบาะของ SLK นั้นจะเป็นปีกที่ค่อนข้างใหญ่เพราะว่าเราเป็นทรงสปอร์ตพอเป็นเบาะที่ปีกค่อนข้างใหญ่นั้นแม้ว่าคุณจะพยายามอย่างไรก็ตามเนี่ย เวลาขึ้นลงตรงปีกเบาะตรงนี้ฮะ มักจะเกิดการสีกับแผ่นหลังหรือว่ากางเกงของคุณได้นะครับซึ่งไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะครับสามารถนำไปเปลี่ยนหนังได้อย่างในแบบคันนี้เนี่ยผมไปเปลี่ยนหนังชิ้นนี้มาแล้ว สองพัน บาทที่ช่างก๊อต เอ ที Car Interior ที่เปลี่ยนใหม่เนี่ยไม่ได้หนังขาดนะครับหนังเนี่ยขึ้นลงปุ๊บเนี่ยตัวปีกเบาะด้านนี้มันจะซุดซุดเสร็จแล้วไม่สวยไม่สวยไม่ว่าเนี่ยตัวได้ตะเข็บสีแดงเนี่ยมันจะมีอาการเป็นขุยไม่เรียบร้อยนะฮะถ้าเกิดใครที่ไม่ได้ซีเรียสมากนักสามารถพ่นโรยสีได้อันนั้นจะเสร็จเร็วแล้วก็ราคาประหยัดมากๆแต่ถ้าเกิดใครเป็นสายเนี้ยบและต้องการจะหนุนปีกตัวเนี้ยให้ฟองน้ำมันได้คืนรูปเดิมนั้นไหนๆก็รื้อเบาะรื้อหนังออกมาหนุนฟองน้ำแล้วก็เย็บปีกเบาะไปอีกหนึ่งชิ้นผมว่าอยู่ในราคาที่เรารับได้
และต้องบอกเลยว่าหนังสีดำของ Mercedes-Benz นั้นเขาดำไม่สนิทนะใครที่ไปดูรถมือสองมาจะรู้สึกว่าอ๋อมันคงจะเก่าและมันคงจะเป็นมือสองจะออกดำๆเทาๆจริงๆแล้วเปล่าครับเบาะดำ benz เนี่ยมันจะดำไม่ลึกอยู่แล้วมันจะดำเทาๆออกติดน้ำเงินนิดๆนะฮะซึ่งช่างก๊อตเขาไปเลือกหนังที่ลายใกล้เคียงที่สุดแล้วฟอกสีให้ใกล้เคียงที่สุดสต็อกเก็บไว้ดังนั้นใครที่เป็น Mercedes-Benz รุ่นใดๆก็ตามที่เป็นเบาะหนังสีดำนั้นเข้าไปใช้บริการได้หนังเหมือนเดิมผมให้ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ หายห่วง
จุดอื่นๆของรถ Mercedes-Benz แน่นอนครับยังเป็นอาการปุ่มลอกเหมือนเคยซึ่งก็ไปที่ช่างก๊อต เอ ที Car Interior นั่นแหละครับในการเก็บปุ่มต่างๆรวมถึงภายในจุดอื่นๆที่อาจจะมีแตกหักเสียหายถ้าพลาดมาเนี่ยก็ยังสามารถให้ช่างก๊อตช่วยแก้ไขได้แต่อย่างไรก็ตามตอนไปซื้อรถเราพยายามดูจุดต่างๆเนี่ยว่าเอ้ยหนังเนี่ยซ่อมได้สีเฟดซ่อมได้ปุ่มลอกซ่อมได้ แต่พวกแตกหักโดยเฉพาะ trim ต่างๆไม่ว่าจะเป็น trim ขอบประตูเอ่ยหรือว่า trim คอนโซลกลางพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นรอยถลอกรอยบุบรอยยุบรอยใดๆก็ตามเนี่ยมันซ่อมไม่ได้ฮะดังนั้นพอซ่อมไม่ได้คุณจะมีแค่สอง option คือหนึ่งไปเบิกของใหม่มาเปลี่ยนกับสองคือหามือสองซึ่งมือสองเนี่ยส่วนมากนะเวลาเอาเข้ามาจากรถหัวตัดเนี่ยสภาพมันก็จะไม่ได้ดีกับเรามากเท่าไหร่นักดังนั้นตอนซื้อรถมือสองให้ดู trim พวกนี้นะครับสำคัญมาก แล้วก็ตัวของหลังคานะครับจะมี option อีกนิดนึงตรงที่เจ้า SLK นั้นจะมีหลังคาให้เลือกทั้งเป็น panoramic เป็นกระจกธรรมดา แล้วก็เป็นตัว Sky Magic ซึ่งจะมีปุ่มอยู่ตรงนี้ฮะเป็นปุ่มที่คอยปรับสีบนกระจกที่มีตัวไฟฟ้าเหนี่ยวนำทำให้มันสีเข้มขึ้น แต่ถ้าเกิดอย่างคันนี้จะเป็นตัวรุ่นที่ด้านนอกนั้นมองลงมาเนี่ยเป็นหลังคากระจก แต่ด้านในเนี่ยครับจะเป็นแผ่นหนังปิดทับไว้สำหรับผมผมชอบแบบนี้เพราะว่า หนึ่ง ไม่ร้อน สอง ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะเพราะ Sky Magic เนี่ยมีไว้ส่วนนี่ผมมองส่วนตัวนะครับเพื่อนๆอาจจะมองคนละแบบก็ได้ แต่มี Sky Magic เนี่ยยังไงก็ต้องติดฟิล์มกรองแสงอยู่ดีเพราะว่ามันร้อนร้อนจริงๆกับอากาศบ้านเรา แต่ถ้าเกิดใครที่ซื้อแบบผมมาแล้วเนี่ยเป็นหลังคาตันๆแล้วรู้สึกว่าอุ้ยข้างนอกเป็นกระจกอะเสียดายอยากจะได้ให้มันเป็นกระจกบ้าง ตัวนี้มี option ครับสามารถไปเบิกตัวแผ่นเนี้ยที่จะเป็นแผ่นรูปตัว O คือจะเป็นขอบหนังรอยรอบ ตรงกลางเว้นไว้ให้เป็นหลังคา moonroof ทั่วๆไปนั้น เบิกศูนย์ Mercedes-Benz ประเทศไทยนะครับ สองหมื่น กว่าบาท เบิกมาแล้วถ้าเกิดร้อนหัวก็สามารถเรียกคุณนก Sound Station มาติดฟิล์มได้ ฟิล์มหลังคาเนี่ยที่ผมติดกันไปประมาณ สองพันเก้าร้อย บาท เป็น สาม เอ็ม Ceramic Ultra Clear แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จจบไปคุณจะได้หลังคาแก้วเนี่ยประมาณ สองหมื่นห้าพัน หล่อๆ สวยๆ แต่ถ้าเกิดใครไม่ซีเรียสแบบนี้ผมว่าจบกว่า แล้วพอเราพูดถึงคุณนก Sound Station ก็แน่นอนครับ ด้านในนั้นเราก็จะต้องมาจัดการติดจอ Android เดิมของรถเนี่ยต้องบอกว่าตัวจอนั้นก็ถือว่าใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาอะไรทั้งสิ้นนะฮะ เพียงแต่ว่ามันจะไม่มีกล้องถอยและการจะใส่กล้องถอยได้นั้น solution ที่ง่ายและผมมองว่าคุ้มทุนที่สุดก็คือการใส่จอ Android แล้วก็เพิ่มกล้องถอยขึ้นไป พร้อมทั้งซื้อซิมรายปีมาเสียบ
ตัวจอของ SLK นะครับจะเป็นทรงที่ไม่เหมือนทรงที่เราเห็นประจำเนื่องจากข้อจำกัดภายในที่มันจะต้องอยู่ระหว่างช่องแอร์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยความกว้างจะกว้างได้ไม่เยอะ จะไปเพิ่มที่ความสูงเพื่อเราได้เสพกับคอนเทนต์ได้เต็มอิ่มมากขึ้น จริงๆมี สองไซส์นะจะมี เก้า นิ้วกว่ากับ สิบ นิ้วกว่า แต่คุณนก Sound Station นำเข้ามารุ่นเดียว เพราะว่ารุ่นนี้มันไม่บังแอร์ครับ มันจะอยู่ระหว่างช่องแอร์พอดีสวยงาม แต่มี สอง สเปคให้เลือกคือ แรม สี่ กิก สองหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาท กับตัวแรม แปด กิก สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท แรม สี่ แรม แปด ต่างกันไหม จริงๆ ถ้าการใช้งานทั่วๆไปเนี่ยอาจจะไม่ต่างกันมาก แต่สำหรับคนใจร้อน คนต้องการความปึ๊ดปัดปึ๊ดปัดและแรม แปด น่าจะตอบโจทย์คุณมากกว่า ส่วนกล้องถอยตัวนี้นั้นติดตั้งค่อนข้างยากหรือค่อนข้างยากครับ แต่เรายังคงใช้กล้องถอยของเบาฟุ้งอยู่ราคา สี่พันห้าร้อย บาท
เสร็จนี้คุณจะใช้ Google Map ดู YouTube ดูซีรีส์จาก Netflix iQIYI วี ที วี Monomax ดูได้หมดเลยผ่านจอ Android ที่ไม่ต้องมานั่งแชร์ Wi-Fi จากมือถือทำให้รถคุณนั้น full function มากขึ้น ซึ่งหลายๆคนอาจจะชอบแบบเออพี่ครับผมอยากได้กล่องพวก Apple CarPlay มันก็ได้นะ เท่าที่เห็นเนี่ยบางรุ่นที่ตัวหน้าจอที่ไม่มี Apple CarPlay อยู่แล้วต้องมาใส่กล่องต่างหากเนี่ยกล่องประมาณ หมื่นสี่พัน กว่าบาทแต่อันนี้ต้องบอกว่าแต่เขาเขาเล่ามานะนี่ผมไม่ได้มีประสบการณ์ตรง หลายๆคนบอกว่าถ้าเกิดเป็นกล่องที่อาจจะไม่ได้ดีมากนะหรือติดตั้งอะไรสักอย่าง something wrong เนี่ยจะทำให้ตัว head unit หรือว่าตัววิทยุในตัวเครื่องนั้นเสีย เรื่อง head unit เสียนะครับก็ช่างโลดครับ Sound Maker ที่เราทำตัวจอเรือนไม้ดังนะครับก็สามารถซ่อม head unit ได้หรือช่วยหามือสองมาสลับใส่ให้ได้
ซึ่งถ้าเกิดใครจอไม่ได้ด่างแล้วก็ไม่สะดวกไปหาช่างโรจน์ที่แถวรามอินทรานั้นก็อู่ benz ใกล้บ้านท่านหรือที่ใช้งานประจำนั้น ผมว่าเขาคงช่วยหามือสองมาสลับใส่ให้ได้สำหรับรถ Mercedes-Benz นะครับมันจะมีการ coding ปิดระบบต่างๆนะครับซึ่งเป็นน้อง Benz Secret Code ที่เราเคยทำคลิปไปแล้วเนาะคันนี้เนี่ยทำอะไรได้บ้าง
คันนี้ที่ทำไปแล้วนะครับ ก็จะมีคันเร่งไฟฟ้า มีปิด VMAX แล้วก็ปิดระบบ Torque Limit เพื่อให้ออกตัวได้เร็วขึ้น ในส่วนของ Air เราก็จะปิดระบบ Air Circulation ทุกครึ่งชั่วโมง
ที่เป็นรูปแบบการหมุนวน
แล้วก็ที่เพิ่มเติมขึ้นมาอีกอันนึงก็จะเป็น Air โซนเมืองร้อนหรือ Hot Country เอ ซี มันก็จะทำงานให้ความความเย็นเนี่ยมันฉ่ำเร็วขึ้น แต่ว่าไม่ได้เย็นมากขึ้นนะครับ
มันจะต่างกับไอ้โหมดทะเลทรายยังไงบ้าง
อ่าอย่างโหมดทะเลทรายเนี่ยต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าเขาทำความเย็นได้เร็วกว่านี้ แต่มันจะค่อนข้างโทรมทั้งระบบแอร์ไม่ว่าจะเป็นคอมแอร์พัดลม หรือแม้แต่สิ่งสกปรกในคอมแอร์เพราะพอเป็นโหมดทะเลทรายครับมันถูกออกแบบมาให้ใช้งานในเมืองทะเลทรายจริง ๆ ดังนั้นเนี่ยไอตัว Air Circulation ที่เราทำไปหรือไอ flap เปิดปิดอากาศด้านนอกครับมันไม่ได้ปิดสนิท ร้อยเปอร์เซ็นต์มันจะปิดอยู่สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์มันจะเหลือ gap ไว้นิดนึงเพื่อให้มีอากาศหมุนเวียนได้เอง แล้วก็ที่จะมีเพิ่มเติมอีกก็จะเป็นของในส่วนของเรือนไมล์แล้วครับ จะมีอัตราสิ้นเปลืองที่เราเปลี่ยนจาก ร้อย กิโลเมตรต่อลิตร ให้มันมาเป็นกิโลเมตรต่อลิตร แสดงน้ำมันคงเหลือเป็นลิตร แล้วก็จะคันนี้ก็จะมีเพิ่มเติมในส่วนของปิดเสียง Safety Belt ด้วย แล้วก็จะมี One Touch Seat ตอนนี้มันก็กลายเป็นกดแล้วปล่อยได้เลย
ปรับไปตามระยะที่เราตั้งไว้เราไม่ต้องกดค้างแล้วต่อไปนี้
ถูกต้องครับ แล้วก็จะมีในส่วนของ One Touch Blink ปกติเนี่ยไฟเลี้ยวมันจะมี สอง จังหวะนะครับ
เชื่อไหมหลายคนไม่รู้หรอกว่ามันมันแตะได้สองจังหวะสะกิดเบาๆอ่ะตึกอ่ะไม่ต้องดังแก๊กนะแตะเบาๆเนี่ยจังหวะมันจะแต๊กแต๊กแต๊กแล้วก็ดีดคืนอ่าแต่นี่เปลี่ยนเป็นห้าครั้ง
ใช่ครับ เป็นห้า ครั้ง ใช่ครับ
เขายังเห็นไฟเลี้ยวเราทันการจังหวะเรามุดและข้างหลังจะได้ไม่สรรเสริญบุปการีเรา
แล้วก็อันนี้เปิด Emergency Brake Light ให้ด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไอตัว lamp ตรงกลางไฟท้ายอะครับ
บนฝากระโปรง
ใช่ครับ แล้วก็ไฟเบรกกับไฟเลี้ยว มันจะกระพริบสลับกัน แต่ในข้อแม้เดียวก็คือขับมาที่ความเร็วเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ แล้วมีการเหยียบเบรกที่ค่อนข้างหัวทิ่มเลย มันก็จะกระพริบให้เราเองเพื่อให้คันข้างหลังรู้ว่าอ่ะข้างหน้าเบรกกระทันหันละ
เบรกฉุกเฉินเอ่อ SLK บางรุ่นสามารถทำ one touch ตัวหลังคาได้
ซึ่งส่วนมากก็จะเป็นใน SLK ตัวที่เป็นเกียร์เก้าบ้าง เป็นเครื่อง
อ่าเกียร์เก้า speed เอ็ม
เป็นเครื่อง
สองเจ็ดสี่
สองเจ็ดสี่ ใช่ครับ
จะเป็นกล่องตัวใหม่ที่สามารถดึงขึ้นมากึกแล้วปล่อยมือเลย
ถูกต้องครับ
เดี๋ยวเขาทำงานไปเอง
ใช่ครับ ก็จะได้ประมาณเท่านี้ จริง ๆ ถามว่าทำมากกว่านี้ได้ไหม มันก็มีมากกว่านี้ได้อีกนิดหน่อย แต่ว่าจะเป็นการไป modify ไปยืมไฟล์ของ เอส แอล สี่สิบสาม อะไรมาโมใส่ แต่ว่ารถแท้มันไม่มี พี่ๆวัยรุ่นอยากให้รถมันเต็มระบบจริง ๆ ทำได้ไม่มีปัญหาครับ
โอเคอย่างนี้เราทำไปเท่าไหร่ครับวันนี้
อ่า สี่พันห้าร้อย บาทครับ จะเป็นแพ็กเกจ
ทั้ง
full coding ยกเว้น เอ เอ็ม จี อย่างเดียว
แล้วถ้าเกิดสายคันต้องการ เอ เอ็ม จี เพิ่มอีกเท่าไหร่ฮะ
เพิ่มอีก สองพัน บาทครับ เป็น หกพันห้าร้อย บาท
ก็รับได้
ก็จะได้เป็นตัวเรือนไมล์ของ เอ เอ็ม จี ไปด้วย แล้วก็ของที่ร้านจะเป็นไฟล์แท้ คือหมายความว่าหลังทำเสร็จเนี่ยผมเช็ค star ให้ดูเลยว่าเลขตัวถังยังเป็นเลขเดิม ในหลาย ๆ ครั้งบางทีอาจจะเป็นเมืองนอก coding เข้ามาทำโดยการ TeamView พอเอารถไป follow up ที่ศูนย์ต่อหลังจากทำ coding ไปแล้วเนี่ยเจออาการว่าไอ้เลขตัวถังที่โชว์ใน star เนี่ยมันไม่ตรงกับเลขตัวถังที่แปะอยู่บนรถเรา มันจะเป็นการไปยืมไฟล์ของคันอื่นที่เคยทำแล้วเนี่ยถ้าพูดง่าย ๆ เหมือนการ copy วางนั่นแหละครับ
อ่าแต่อันนี้ไม่ใช่ อันนี้เลขตัวถังยังเป็นของแท้ติดรถอยู่โอเคก็ประมาณนี้ครับคร่าวๆ รุ่นอื่นๆ ก็สอบถามเพิ่มเติมกับทางคุณ benz ได้แล้วก็นัดวันเข้าไปทำกันได้นะครับ ไฟหน้าถ้าเกิดเกิดอาการหมอง มีรอยหินกระเด็นบ้างเนี่ยก็สามารถนำไปขัดไฟหน้าได้ คู่หนึ่งเนี่ยประมาณ สองพัน บาท พร้อมกับลงน้ำยา ยู วี ที่รับประกันตลอดอายุการใช้งาน
ซึ่งไฟหน้าพวกรถยุโรป benz บี เอ็ม นั้นโคมจะเป็นพลาสติก ดังนั้นไม่ต้องกังวลครับ ผมปั้นมาเกือบทุกคันนั้นต้องขัดไฟหน้าใหม่เกือบทุกคัน ดังนั้นหลังจากเพื่อนๆไล่เก็บงานตามคัมภีร์มาเรื่อยๆเนี่ยแนะนำว่าให้มาปิดจบนะฮะด้วยการทำ car detailing ไม่ว่าจะเป็นการขัดไฟหน้า และถ้าเกิด SLK หรือรถเปิดประทุนต่างๆนั้นก็มาจัดการชุดแพ็กเกจ service หลังคาเปิดประทุนลดเสียงเอียดอาร์ตบนหลังคา แล้วก็ช่วยฟื้นฟูขอบยางป้องกันปัญหาน้ำรั่วในอนาคต รวมไปถึงขัดสีลบรอยชักเงา รถซื้อมาเนี่ยเต็นท์ส่วนมากจะขัดมาบ้างแล้ว แต่อย่างไรก็ตามนิสัยผมมักจะให้ car detailing จัดการฟื้นฟูใหม่อีกรอบหนึ่ง รวมไปถึงการล้างห้องเครื่องซักเบาะฟอกพรม โดยเฉพาะการฟอกฝาท้ายที่บางครั้งนั้น มันจะส่งกลิ่นอับโชยกลับเข้ามาในห้องโดยสาร ส่วนใครที่ไม่ได้เย็บเบาะหนังใหม่อะไรใหม่เบาะอยู่ในสภาพที่โอเคอยู่แล้ว ก็สามารถฟื้นฟูทำความสะอาดแล้วก็สปาเบาะไปได้พร้อมๆกัน ซึ่งพวกนี้นั้นเพื่อนๆสามารถใช้ car detailing ที่ท่านไว้ใจแถวบ้านท่านก็ได้ แต่ถ้าเกิดท่านไม่มีก็สามารถใช้ร้านล้างรถมีคลีนกรุงเทพกรีฑาซอยเจ็ดที่เดียวกับผมได้ ส่วนใครที่ซื้อมาแล้วยางหมดอายุพอดีนะครับสะดวกแถวรามอินทรามีร้านแนะนำของผมคือยูไนเต็ดไทยรามอินทราที่ผมใช้บริการเป็นประจำยางดียางปีใหม่ที่สำคัญบริการดีมากๆรวมถึงเครื่องทั้งศูนย์ที่ได้มาตรฐาน และใครที่อยากจะแต่งเป็นคาวสันนะฮะทางยูไนเต็ดไทยก็ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเหมือนมีสต็อกอยู่นะ ไม่รู้ชุดหรือ สอง ชุดนะฮะคุณจะแต่งออกมาได้ชุดเป็นคาวสันสวยๆ พร้อมตะแกรงหน้าโครเมียม ตัว rare ตัวหายาก จะทำให้รถของคุณนั้นโดดเด่นและ unique กว่าคนอื่นอ่ะใครที่สนใจก็ไปติดต่อกันเองโดยตรงได้เลยที่ยูไนเต็ดไทยรามอินทราครับ เสร็จจากขั้นตอนต่างๆ แล้วเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะได้รถที่ออกมาสมบูรณ์ได้ดั่งใจ ไม่จำเป็นจะต้องทำเหมือนผมทุกๆอย่าง เพื่อนๆสามารถดูเป็นแนวทาง เลือกทำในจุดที่ตัวเองชอบทำตามงบประมาณที่เรามีทำรถให้น่าใช้ มีรถให้เป็นยานพาหนะให้เราเสพความสมบูรณ์ของตัวรถ อย่าทำให้รถเป็นภาระ อันไหนที่คิดว่ามากเกินไปพักไว้ก่อนครับ ให้ตัวเรามีความสุขนั้นสำคัญที่สุด ส่วนใครที่ไม่มีเวลาและเป็นสายเปย์พร้อมจะจ่ายค่าบริการนั้น ผมมีบริการปั้นรถครับ ยังไงทัก inbox หรือว่า add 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 อาร์ตพูดคุยสอบถามรายละเอียดกันเพิ่มเติมได้สำหรับคนที่สนใจอยากได้รถที่สมบูรณ์ผ่านการดูแลจากผมมาแล้ว เก็บงานเนี้ยบครบทุกจุด ไม่ต้องลุ้นไมล์แท้ ไม่ต้องไปลุ้นตัวถังพังเยอะไม่เยอะ ไม่ต้องลุ้นว่าซ่อมเยอะหรือเปล่า
SLK ร้อย ปี สองพันสิบสาม วิ่งมาแล้ว เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน กิโลผมเก็บงานมาให้ทั้งหมดนะฮะ รถสีบรอนซ์เบาะสีแดง กับราคาที่ผมเปลี่ยนยางโยโกฮาม่า วี หนึ่งศูนย์เจ็ด ให้ที่ หนึ่งล้านสี่แสนห้าหมื่น บาท หรือคุณไม่เอายางผมนะฮะ ก็หักออกไป สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เหลือ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทครับเฮ้ย เรียกยาก เอาอย่างนี้ล้านสี่สองไปจับง่ายๆ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะพอเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ ที่มีรถอยู่แล้ว หรือกำลังหาซื้อรถมือสองมาปั้นเติมเต็มความฝันกับรถ roadster ของคุณนะฮะ หรือจะชมเพื่อความบันเทิง ส่วนคลิปหน้านั้นเราจะเอาอะไรมาเล่า เราจะอะไรมาหลอกขายหรือเราจะอะไรมาป้ายยานะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดติดตามนะครับ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผม วันนี้ขอตัวไปทำคัมภีร์ปั้นคันอื่นต่อนะครับใครอยากได้รถคันไหน อยากได้คัมภีร์ปั้นชุดไหน หรือว่าตรงไหนที่เล่าแล้วตกหล่นไปก็คอมเมนต์สอบถามได้ครับ อ้าวไปละ สวัสดี บาย